โอเคครับผมก็สวัสดีน้องๆหนูๆที่เข้ามารับชมอยู่นะตอนนี้ด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง BIKII x2 นะครับผมแล้วก็อย่าลืมครับขออนุญาตฝากลิงก์ใต้ description นะครับช่อง BIKII x3 ด้วยนะครับผมเข้าไปกดติดตามกันด้วยนะครับหวังว่าถ้าช่องพี่บินอะไรเงี้ยเราจะได้ไปเจอกันกับอีกช่องนึงแต่ว่าก็อย่าบินเลยนะครับผมจิตใจไม่ค่อยดีช่วงนี้โดนถาโถมพอดีว่าเป็นคนเสิร์ฟหนักเสิร์ฟแรงอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็วันนี้ครับอยู่กันกับช่อง Vinzenco คุ้นๆปะ เอาแบบเอา มันคุ้นเกินไปหรือเปล่าวะทำนองการพูดอะไรอย่างเงี้ยทุกคนนึกออกว่าเหมือนช่องไหน นะทุกคนฮะโอเคครับทุกคนตอนนี้ก็อยู่หน้าช่อง Vinzenco นะครับก็ต้องบอกเลยว่านี่คืออีกหนึ่งคนนะครับที่เป็น inspiration และแรงบันดาลใจของใครหลายๆคนเขาคือแบบประมาณว่า ตัวตึงอาหรับอะไรอย่างเงี้ยเขาไม่ค่อยอยู่อาหรับหรอวะพี่ก็งงนะเขาอยู่แบบโซนแบบรัสเซียหรือว่าอะไรอย่างงี้หรือเปล่าหรือเขาอยู่อาหรับเนปาลฮินดีอินเดียอะไรอย่างงี้หรือเปล่านะแต่ว่า ก็บอกได้เลยว่านี่เป็นอีกหนึ่งคนที่มีแบบเขาเรียกว่ามีผลต่อทางด้าน จิตใจหรือว่าการเล่นของ RUOK อีกหนึ่งคนนะนั่นก็คือคนที่ support RUOK ที่ดีอีกคนหนึ่งตอนนี้ 4,550,000 Subscriber นะครับผม ก็ถ้าใครดูคลิป RUOK นะครับก็จะเห็นตอนนี้ RUOK เคยตั้งชื่อว่า RUOK ปาโตใช่ไหมครับแล้วตอนนี้มี RUOK Senso นะครับน้องๆก็อาจจะงงอีกว่าฮะ RUOK Senso อะไรหรอไม่คุ้นเลยก็มาจาก Vinzenco นะครับน้องๆทุกคนนะสำหรับใครที่ยังไม่เคยดูช่องนี้อย่าลืมไปกดติดตามกดไลค์กด Subscribe ช่อง Vinzenco ด้วยนะครับมาจาก RUOK หรือ BIKII อะไรก็ได้นะครับผมเขาจะได้แบบรู้จักท่าน BIKII X God กันบ้างเฮ้ย ชื่อเท่นะเฮ้ยต้องมีช่องสำรองช่องที่3แล้ว BIKII X God เฮ้ย ได้นะ
โอเคครับผมตอนนี้ก็อยู่กับเว็บ 234 เกมนะครับก่อนอื่นเลยครับทุกคนเดี๋ยวเราไปสมัครสมาชิกกันก่อนนะครับเลื่อนลงมานิดนึงนะฮะนี่ครับกรอกรหัสผู้ใช้นะถ้ายังไม่มีก็สมัครสมาชิกก่อนนะครับหลังจากสมัครสมาชิกเสร็จครับก็เข้าสู่ระบบไปเลยกดมาที่ปุ่มเติมเงินเลยครับแล้วเลือกที่เติมเงิน True Money Wallet ครับผมและให้ทุกคนครับโอนเงินไปที่เบอร์ Wallet ที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอตรงนี้เลยเด้อหลังจากโอนเงินเสร็จครับเอาเลขอ้างอิงมาใส่ในช่องข้างล่างด้วยนะครับ ชนิดที่จะเติมนะครับให้เลือกเป็นถุงเงินนะครับผมส่วนโปรโมชั่นไม่ต้องกดรับนะครับเติมเงินได้เลยข้างล่างตรงนี้ครับไอคอนรูปเกมครับกดคลิกเข้าไปเลยนะทุกคนนะวันนี้พี่จะเลือกเล่นเกม Flappy Bird นะครับคือเกมนกเหลืองตรงนี้เลยกดคลิกเข้าไปโอเคครับพอกดเข้าเกมมาเนี่ยเราจะมีเหรียญให้เลือกนะครับ1บาท5บาท10บาท20บาทนะครับหมายความว่าในการที่เราบินนกไปเรื่อยๆเนี่ยเราจะเจอเหรียญให้เก็บนะครับเวลาเราเก็บเหรียญ1ครั้งเงินเราจะหายไปตามจำนวนเดิมพันที่เราเลือกนะครับหมายความว่าเราต้องรีบเก็บเหรียญให้ได้ 100% ไม่เช่นนั้นเงินเราจะหมดนะทุกคนเดี๋ยวเราไปดูกันพี่จะเลือกที่20บาทนะครับเริ่มตอนนี้พี่มีเครดิตอยู่ 74 บาทนะครับเราก็จะบินไปเรื่อยๆอย่างนี้ครับบินไปพอเราเก็บเหรียญแรกเงินเราจะหายไป20 บาทนะครับสังเกตดีๆเหรียญนี้ได้ 10% นะครับเหรียญสีทองนะครับปั๊บ เงินหายไป20 บาทครับเพิ่งได้เราต้องรีบเก็บให้ครบ100นี่ครับเหรียญแดงหายไป20 บาทเหมือนกันนะแต่ว่าได้มา 20% ครับ เงินลดเรื่อยๆแต่ถ้าเราตายเงินเราก็จะลดไงทุกคนแต่ถ้าเราไม่ตายครบ 100% เราจะได้กำไรนะครับมาดูกันว่าพี่จะได้กำไรไหมพี่ต้องได้ไหมครับพี่ขาดทุน ฮึบได้มา260เว้ยเอาแล้วได้มา300 บาทแล้วทุกคนนะ เฮ้ยเกือบ เฮ้ย มาโอ้โหมาอีก200ตั้งเป้า500พอตั้งเป้า500พอ หาเงินเติมเกม500 บาทยังไงได้หรือเปล่า เกือบ เฮ้ย พอแล้วถ้าเราไปต่อเมื่อกี้เหรียญ1เหรียญมันก็จะหายไปทีละ20 บาทนะทุกคนนะ500พี่พอใจแล้วทุกคนโอเคครับได้มาทั้งหมดเท่าไหร่เดี๋ยวเราไปดูกันครับโอ้โหตอนนี้เงินพี่มีอยู่571 บาทแล้วนะทุกคนนะเดี๋ยวเราไปถอนเงินให้ดูกันเลยดีกว่าครับกดปุ่มถอนเงินครับโปรดระบุจำนวนเงิน500 บาทนะครับถอนไปยังเบอร์ wallet ของพี่เองครับและกดทำรายการเลยครับนี่ครับแล้วกลับเข้ามาดูใน wallet ครับรับเงินเข้ามา500 บาทโอ้โหบอกเลยว่าโคตรเจ๋งนี่ครับเว็บ234เกมก็ฝากไว้ด้วยครับสำหรับใครที่อยากหาเงินไปเติมเกมครับลิงก์อยู่ใต้ description แล้วตอนนี้เดี๋ยวเราไปดูคลิปกันต่อเลยไป
อ่ะเปิดมาก็ทรชนคนปล้นโลกเลยครับชุดสีแดงนี่ไงแล้วลากหัวอย่างเดียว เฮ้ยอันนี้เหมือนเล่นจริงจังเลยนะเสียงเพลงเสียงอะไรไม่เปิดดูดิ อุ๊บนี่ไงลากตัวลากหัวไปดิเอ้ยหูหัวเลยนะ พากไหมทุกคนเอาแบบพากเลยไหมเอาแบบเหมือนอารมณ์แบบดูโปรลีกอยู่อะแต่จับกล้องคนเดียวอะ เอาละฮะจังหวะนี้ครับ Vinzenco นะครับควักปืนได้นะโอ้โห like and subscribe ไม่มีลิขสิทธิ์นะอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้นะ นี่อย่าลืมกด like subscribe นี่ต่อยพวงโอ้เฮ้ยหมุนตัวสวยนะท่านี้สวยนะ nice emote nice emote นี่ไงยัดหัวเขาให้เพลงไม่ต้องถ้าคล่องก็วิ่งมานี่ไงสองหัว ลากไปน้องรักโอ้ย AK ด้วย นี่ไง198 damage หัวที่สองโอ้แดงจัด เฮ้ยเขาไม่ใส่เพลงเลยเหรอ เล่นสดเลยครับบอกว่าไม่ต้อง เล่นสดให้ดูเลย ให้ดูเลยอยากดู full game เหรอไอพวกอินโดลองนะอยากดู full game นี่ไงอยากดูเหรอ นี่ทรงผมนี่เท่ว่ะเฮ้ยมันเอาจากไหนวะเปิดข้างมานี้ ไม่เป็นไรนะพี่ชายสองนัดลากหัวเลย2 เม็ดเลยเป็นไงล่ะ เบมโอ้ยอันนี้ MP10 เบมไม่ได้โอ้ very good Vincenzo my bro เดี๋ยวพี่ใส่เพลงให้เขาเอง อันนี้แบบเชิงตึงเล่นแรงแบบเชิงตึงจริงจังเลย พี่อยากทำบ้างยังไงวะโอ้ สวย nice shot nice shot window window ยิงทะลุหน้าต่าง นี่ไง220 damage มาดิ โอ้200 200อะเม็ดละ จัดมาลูกพี่ โอ้โห M500 เสิร์ฟหัวไปละ1เม็ด เจออีกหนึ่ง ลากไปลูกพี่ ปืนกลจะมาสู้อะไรปืนกลจะมาสู้อะไร M500 is God เบมสวยอาร์ก่อ อาร์ก็ไม่ทอดโอ้โห วางเป้า วางเป้าสวยๆพี่ชายเอาไอ้นั่นตายไป เอาไง เล่นสดเล่นสด มาดิ นี่ไงเล่นสดมาดิ M500 เอาอยู่ M500 เอาอยู่ไหววะพี่ชายเบมโอ้โหอย่างคมอ่ะ very good nice shot นี่โดดยัดโดดยัดแบบ professional โอ้โหลูดกำแพง อุ้ยเล่นผิวนะดูดิดูดึงดึงดึงดูดิเล่นดีว่ะ หัวหมดอ่ะ หัวหมดอ่ะ โอ้โหระยะชิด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  เฮ้ยแต่งตัวเหมือน YFF เลย ไอคนเนี้ยเอ้ย YFF หรือ Y444 วะ เบ้มนี่ไงเอาหัวเฮ้ยเขาเล่นผิวมากเลยอ่ะทุกคนเขาเล่นแบบไหลลื่นอ่ะ โอ้โห SKS นัดเดียวพอเสิร์ฟให้อุ้ยโดนสวนด้วย นี่ไงเอาไปดิ
Find
มีเสียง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 
blue.
เฮ้ยโดนได้ไงวะ เบม เขาเล่นลื่นนะเขาเล่นลื่นดีนะ แบบนุ่มอ่ะบางคนสังเกตไหมคนไทยบางคนเขาเล่นสะบัดสะบัดยับเลยสะบัดจนมึนหัวจนลายตาถ้าไม่รู้ว่าช่องไหนเล่นจนมึนหัวจนลายตานะกรุณากดเข้าไปดูช่อง BMX2 เดี๋ยวรู้เลยอะไรคือลายตานะไปเจอ BMX2 นะ อ้วกแตกบอกเลย ลายโพสแต่มันเล่นเก่งนะบีมมันเล่นเก่งจริงแต่มันเล่นลายตาเกินแต่มันจะมีบางคนเล่นไม่เก่งหรอกแต่เน้นลายตาเพื่อเท่ไว้ก่อนแต่แม่งไม่ใช่เลย นอกจากจะยิงไม่โดนแล้วกูลายตาด้วย นี่จัดไปดิจัดไปดิ นี่แรงแรงแรงมาอีกแล้วหาปืนก่อนละกันเอ้ยเหมือนชุดพี่ตูนเลยปะ คล้ายๆนะ ชุดอีกาดำอะ ได้ยินเสียงล่างบ้านเพียบนี่ไงวิ่งสวนกันเลยเป็นเพื่อนรักเบิ้มโอ้โหระยะประชิด แบบ face to face อะ AW ว่ะ AW ว่ะ AWM นี่หลังบ้านมีหนึ่ง เจอแล้ว เออ ติดตัวเล่นเพลินๆสายเล่นเพลินๆ X2 สนใจเปิด New Channel ไหมแบบ Vinzenco X2 อะไรอย่างนี้ อย่าหาทำเด้ออย่าไปหาล่าเขามาอยู่แก๊งแกงแก๊งแกงด้วย ฟูเกมเบิ้ม เบิ้มโหเล่นเชิงตึงอ่ะทุกคนดูก็รู้เลย โดดยิงโอ้โหไอ้นี่ก็จะเกินไป นี่ไงเอาหัวเอ้ยไม่ตาย นี่ยิงตูดชอบนะเฮ้ยทำไมไม่ตายวะ นี่ไงต้องยิงทะลุตูดนะว่ามันสักควายธนู ต้องยิงหัวด้วย damage เยอะเนาะเอ้ยไม่ใช่เลือดเยอะเนาะ โหเขาเล่นแบบสายตึงตึงเปี้ยเลยนะ <coughs> ลุ้นแทนนี่ไง เฮ้ยมันเอาไม่ล้มเฉยมันเขาเซิร์ฟเขาแบบเป็นหน่วงๆหรือว่าเขาเล่นแบบเลือดเยอะวะ ไม่น่าจะเยอะนะ นี่ไงแตกไปเลย ก็เป็นอีกหนึ่งคนที่ลากเสถียรนะอย่างเงี้ยอุ้ยนี่ดูดิ มีคนมาซ้าย นี่ไงอุ้ย โอ้ย1 เม็ด71 damage เต็มหัวหลุดไปหนึ่งนี่ไงโอ้โหโคตรเร็ว เอาอีก เข้ามาแล้ว นี่โอ้ย1 เม็ดเอาไป นี่2 เม็ดเชิงตึงถึงตัว อย่าไปสนใจ8 คิวไปละยังไม่ออกจากพีคเลยเฮ้ยอุ้ย อุ้ย เอ้า วิ่งมาอยู่หายเฉย งงนะ อุ้ยนี่ เอาแล้ววะ รอดปะรอดหรือไม่รอด โอ้ยอย่าว่าอุ้ยเจอตัวตึงด้วยเจอตัวตึงเจอตัวตึง เขาล่างหัวนะเมื่อกี้ อุ้ยแลนไม้ พีมันเดือดจังวะ มาแล้วมาแล้ว อุ้ย1 เม็ดก่อน นี่ไงนี่ไงตัวตึงว่ะตึงนะตึงนะแรงบ้านเขาตึงนะไม่เหมือน อะไรอย่างนี้โห แรงนะ แรงจังเลย ไปยาวไป ปุ๊บหูกะเล็งหัวเลยล่วง ไม่เขาเล่นเชิงตึงแล้วว่าน่าอันนี้มันแรง 1-4ด้วยนะ เพราะว่าเขามา1 คนแล้วแบบยิงแล้วมันมีน็อกดาวน์ไง เสียงอาร์คก็เนี่ย
She just wanna cause problems, and I ain't been one for the drama.
ชาร์จไม่ชาร์จชาร์จไม่ชาร์จ เจอแล้วบ้านฟาร์ม1บ้านกลางก็มีนะ
She gon' fuck me 'cause that Dolce Gabbana my fragrance. You cannot be my mama, but you'll get whatever you want.
เฮ้ยขึ้นแล้ว
I ain't wanna fall in love with
นี่ไงอุ้ย อ้าว ยาว อย่าเพิ่งไอ้ว้าเกือบ เชย
Plug with it, no, no, no. And she end up a dub with it.
โอ
I'ma go ghost in a rave for my niggas in LA.
้
Just remember, little baby, you need me.
very good
And I don't need you. Got a bad little bitch, I can fly out from Fiji.
อ๋อพี่รู้แล้วทุกคนสไตล์ของเขาเนี่ยคลิปเขาจะแทบไม่ใส่เพลงเลยแหละเรียกว่าไม่ใส่เพลงเลยนะนี่มันจะเป็นเชิงตึงลากเลยเน้นผิวเน้นชัวร์เน้นชนะ นี่ อันนี้คือเล่นแบบเชิงตึง ตึงเปี้ย
You got a bad little bitch, I can fly out
สองตัวไปแล้ว นี่เพื่อนล้มดูดิช่วยยังไง
She way less needy.
เออ shotgun shotgun นี่ไงลูดหัวไปดิ มีอีกปะนี่ไงเอ้า เห็นปะเล่นเล่นดูดิ เล่นเร็วไหม
Don't go lying on my name, I'm the one that bought your first bag.
เออลากไก่เอ้ยเขาเล่นเชิงตึงเลยแบบตึงเปี้ย
Let a nigga play, get toe tagged.
อุ้ยเลือดไม่เติมด้วย
So bad.
อุ้ยเจอแล้วจุกอุ้ยจุกจุกเจอเจอ
Most
โอ้โหลากอย่างสวย
full of cap.
สวยสดงดงามเพลงไม่ต้องเดี๋ยวใส่ให้
Up and give 'em dab. I've been
อุ้ยเขาลากไกลขนาดนั้นแล้วติดหัวด้วยนะ
down, I got 'em mad.
ไอเด็กคนนี้บ่นว่าโอ้มึงโหดแท้8 kill ไปแล้วเอางี้ดีกว่า headshot ด้วย
Bitch, I hit since I'm learning, I
โอ้โห
Hey, get your bitch 'cause she flirting. If it ain't about a
เอาแท้วะ
bitch, then I'm working. I swear to God, I've been working. I just been kicking back, counting
อุ้ยเจอเยอะเลย อ้าว เชี่ยลากเกินหัว
Been too busy getting my
ลำบากละอย่างเงี้ยลำบากละ
is a tad light. Blowing straight through these niggas like bagpipes. Beef with me and that's gonna be your last fight.
มันมาแล้ว
Last life.
ริ้วอ้าวเหี้ยโอ้โหแดงหมดแดงเถือกเลย
Act right, 'cause
เอ้ยคนนี้มันเล่นเชิงตึงดีจังวะ
I don't
นี่ไง
bad little bitch,
timing โคตรดีเลยอุ้ย
And she love me too. Got ass from mama and she way less needy. My pillows
นี่ไง timing โคตรดีเลย
get even.
very good
At the end of the day, just remember you need me.
นี่ไงจะหนีเหรอ
I don't need you, got a bad little bitch, I can fly out from Fiji. And she love me too. Got ass from mama and she way less needy. My pillows smell like her perfume. And you gon'
อุ้ยแบบดีนะบ้านเขา support ดีมากเลยอะทุกคนแบบทำคลิปไม่ใส่เพลงเราก็ไม่ใส่อะไรเลยแต่แบบคน support คนดูดีมาก คนติดตามเยอะมากบ้านเขาแบบ support เจ๋งมากเลยว่ะทุกคน โหเฮ้ยเจอเอ้าหลุดไปโอ้โหระยะไกลอีก1 เม็ดสวย เจออีกแล้ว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  บันดำมีบันดำมี อ๋อเว้ยเพื่อนลวงเพื่อนลวง เดี๋ยวละ นี่อุ้ยโดนแดงตลอดเลยว่ะลูดดีจังวะ ดูเหลี่ยมการวิ่งใช้ไอวอลบังตัวเองอะไรอย่างเงี้ย timing ดีจัดๆมีอีก เขาลากข้างเก่งจังวะ เฮ้ย เฮ้ย very good เออช็อตเขาจะเป็นช็อตแบบเหมือนแบบลง rank แล้วแบบเป็นช็อตเต็มๆไม่ใช่ช็อตไฮไลท์แบบประมาณว่าคัดมาแบบจ๋าๆอะไรเงี้ยมันดู real ดีว่ะมันดูจริงมันดูแบบเพลินอ่ะ มันดูแบบดูเพลินอ่ะทุกคน ดูเขาพยายามต่อยอยู่ไอ้นี่ก็จะเสิร์ฟหัวเขาอย่างเดียวเลย โอ้โหไม่โดนหัวนะนี่เนี่ยเห็นไหมเขาไม่ซีเรียสเลยเป็นช็อตแบบประมาณว่าถ้ามันเป็นช็อตดีช็อตพิวเขาเอามาเล่นเลยในไทยยังไม่มีใครทำบ้างช็อตแบบเนี้ยเออแปลกนะถ้ามีคนทำในไทยแล้วรุ่งเนี่ยแบบโอ้โหโคตรแปลกเลยอ่ะ จะโคตรน่าดูเลยอ่ะ สายเพลินน่ะเล่นเพลินเพลิน X2 นึกออกปะเปิดช่องเพลินเพลิน X2 เลยเอาอีกแล้วไงชื่อช่องใหม่มาอีกแล้ว BIKII X God BIKII อะไรนะเพลินเพลิน X2 ชื่อนี้ปื้มมันเคยตั้ง โอ้นี่ไงลากหัวเออพี่เห็นต่างชาติชอบเล่นอาร์คกันมากเลยนะโคตรงงเลยว่าทำไมเขาชอบเล่นอาร์คกันแปลกๆดีอ่ะ เนี่ยตัวไกลลาก เอ้า headshot เฉยงงนะ มันจะเสริม headshot อย่างเดียวไม่ได้นะ อัตราการยิงหัวเท่าไหร่วะเนี่ย บนบ้านมีอีก <coughs> หลุดเข้าไปนี่แน่ เขาเล่น MP40 ดีมากเลยนะเอาจริงๆนะ MP40 เขาเป็นคนที่เล่นดีเล่นลูดผิวมากเลยโดดสับโดดลูดข้างโคตรคมเลย ถือว่าเป็นคนที่ลูดข้างคมมาก ลูดแบบลูดไปด้านข้างอ่ะทุกคน นี่ไงนี่ไง เปรมเนี่ยเล่น MP40 โคตรดีนี่ลูดข้างบ๊อบโอ้โหดูสับอย่างผิวเลยปุ๊บปุ๊บปุ๊บ ไม่หัวแต่ผิวแต่ดูดี มา airdrop ตรงนี้ เฮ้ยเจอ เป้ม SKS สีม่วงสีม่วงแรงฤทธิ์มาอีกหนึ่งยังไง โอ๊บ โอ๊บอุ้ยโดนไป5 damage ยังไหว เฮ้ยย่อว่ะมีย่อว่ะเฮ้ยขอชุบแล้วลุมปะเนี่ย โดนเกรียนปะเนี่ย เฮ้ยหรือว่าเขารู้วะ อย่ารู้ นี่ไง ปิดท้ายด้วย Desert 1เม็ด จบลงไปแล้วนะครับก็อย่าลืมไปกดติดตามกดไลค์ Subscribe ช่อง Vinzenco ด้วยนะครับน้องๆทุกคนนี่ก็เป็นอีกหนึ่งคนที่เขาบอกเลยว่า Are you OK เนี่ยให้ความแบบเขาเรียกว่าให้ความสำคัญนะครับกับ Vinzenco เนี่ยเล่นกันบ่อยเคยมีคลิปดวลกันด้วยแฮกเกอร์อาหรับไปดูได้นะครับก็ฝากติดตามไว้ด้วยใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ Subscribe กดติดตามคลิปพี่ด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่สำหรับคนหน้าอยากให้ไป reaction ใครคอมเมนต์ไว้เดี๋ยวเจอกันสำหรับวันนี้ลาไปก่อนขอบคุณมากครับสวัสดีครับ ปุ้งนี่ต่อยแบบการินอีกที
Had to get up, had to spin up. When I roll up, bet that little bitch throw up. Bet I make her sick now. Had to glow up like the sun, yeah. I'm the one, yeah. She say I'm the one, yeah. But I don't believe the lies. You should apologize, yeah. 'Cause I won't be the guy that you lied to, no. You can't waste my time, 'cause I